สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงและบุคคลในกองทัพอังกฤษหลายคนออกมาตำหนิเจ้าชายแฮร์รี่หลังมีการกล่าวอ้างในหนังสืออัตชีวประวัติว่าเคยสังหารนักรบตาลิบัน 25 คนตอนรับใช้ชาติในอัฟกานิสถานกำลังเป็นประเด็นร้อนไปทั่วสหราชอาณาจักรเมื่อสำนักข่าวในอังกฤษหลายเจ้ารวมถึง Daily Telegraph เปิดเผยเนื้อหาหลายอย่างในหนังสืออัตชีวประวัติเรื่อง Spare ของเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งพวกเขาอ้างว่าได้รับสำเนาหนังสือเวอร์ชันภาษาสเปนมาก่อนที่หนังสือจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันอังคารที่ 10 มกราคมนี้ หนึ่งในเนื้อหาที่ Daily Telegraph เปิดเผยออกมาคือเจ้าชายแฮร์รี่ทรงอ้างในหนังสือว่าพระองค์เคยสังหารนักรบตาลิบัน 25 คนตอนเป็นทหารประจำการที่ประเทศอัฟกานิสถาน ตัวเลขของผมคือ 25 ไม่ใช่ตัวเลขที่ทำให้ผมพอใจแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอับอายขณะที่อีกส่วนของหนังสือ Prince Harry บรรยายว่านักรบตาลิบันเหล่านั้นเป็นตัวหมากที่ถูกนำออกจากกระดาน อย่างไรก็ตามคำกล่าวอ้างของเจ้าชายแฮร์รี่เรียกเสียงตำหนิจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงหลายคน เช่นนายคิมดาร็อก อดีตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติของสหราชอาณาจักรและเคยเป็นเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำสหรัฐอเมริการะหว่างปี 2559 ถึง 2562 ออกมาระบุว่าเจ้าชายไม่ควรมีถ้อยแถลงเช่นนี้ ขณะที่พันเอกริชาร์ดเคมอดีตทหารกองทัพอังกฤษซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้วบอกกับสำนักข่าว Sky News ว่าคำกล่าวอ้างเหล่านี้ทำให้ชื่อเสียงของเจ้าชายแฮร์รี่มัวหมองและป้ายสีกองทัพอังกฤษในแง่ลบอย่างไม่เป็นธรรมการบอกว่าพระองค์สังหารคนไป 25 คนจะจุดกระแสของผู้ที่ต้องการทำร้ายพระองค์กลับมาอีกครั้งเคมระบุมาหวังกันเลยว่าพวกเขาจะทำไม่สำเร็จและผมมั่นใจว่าพระองค์ได้รับการคุ้มกันที่ดีแต่นั่นแค่ปัญหาหนึ่งอีกปัญหาที่ผมพบในการแสดงความเห็นของพระองค์ก็คือพระองค์บรรยายคุณลักษณะของกองทัพอังกฤษว่ากำลังฝึกพระองค์และทหารคนอื่นๆให้มองศัตรูว่าไม่ใช่มนุษย์เป็นแค่ตัวหมากบนกระดานรอให้กำจัดซึ่งไม่ใช่เช่นกันความจริงมันตรงกันข้ามด้านกลุ่มตาลีบันซึ่งกลับมาครองอำนาจในอัฟกานิสถานอีกครั้งนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการแสดงความเห็นของเจ้าชายแฮร์รี่เฮ้ยแฮร์รี่คนที่คุณฆ่าไม่ใช่ตัวหมากพวกเขาเป็นมนุษย์พวกเขามีครอบครัวที่รอให้พวกเขากลับไปอันนัส ฮักกานีผู้ทำงานเป็นรักษาการที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยและลูกชายของนายจาลาลุดดินฮักกานีผู้ก่อตั้งเครือข่ายฮักกานีกล่าวในหมู่ผู้ที่สังหารชาวอัฟกันมีไม่กี่คนที่ออกมาเปิดเผยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและสารภาพการก่ออาชญากรรมสงครามของตัวเองเหมือนคุณทั้งนี้เจ้าชายแฮร์รี่รับใช้กองทัพแห่งสหราชอาณาจักรเป็นเวลา 10 ปีรู้จักกันในชื่อกัปตันแฮร์รี่เวลส์เคยประจำการในอัฟกานิสถาน 2 ครั้งระหว่างปี 2550 ถึง 2551 และปี 2555 ถึง 2556 ได้เลื่อนยศร้อยเอกในปี 2554 และผ่านคุณสมบัติเป็นผู้บังคับฝูงบินเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ก่อนจะปลดประจำการในปี 2558 อีกหนึ่งคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นของเจ้าชายแฮร์รี่คือนายเบนแม็กบีนอดีตนาวิกโยธินและอดีตผู้บังคับบัญชาของพระองค์สมัยอยู่อัฟกานิสถานโดยเขาระบุบนทวิตเตอร์ว่าผมรักคุณนะเจ้าชายแฮร์รี่แต่คุณจำเป็นต้องหุบปากแล้วเรื่องทำให้เกิดความสงสัยในตัวคนรอบตัวคุณน่ะเพราะถ้าเป็นคนดีตอนนี้พวกเขาคงบอกให้คุณหยุดแล้ว